การปลูกผักอินทรีย์นะครับ ถ้าดินเราดี มีธาตุอาหารที่เพียงพออุดมสมบูรณ์นะครับ ก็พืชผักก็จะเจริญเติบโตงอกงาม แต่เนื่องจากการปลูกผักในเมืองเนี่ยดินที่เราใช้ในการปลูกผักเนี่ย มักจะมี ความอุดมสมบูรณ์ที่อาจจะไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช ก็เลยมีเทคนิค ในการ เพิ่มฮอร์โมน สำหรับ เพิ่ม เร่งการเจริญเติบโตของผัก โดยฮอร์โมนเนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะมีฮอร์โมนอยู่หลายชนิด แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตทางใบ ทางดอกทางผล ซึ่งเทคนิคนี้เป็นการเทคนิค การนำเอาวัสดุ พืชผักผลไม้ มาหมักกับ จุลินทรีย์ แล้วให้จุลินทรีย์เนี่ยไปย่อย สารสำคัญที่เป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติของพืช อย่างเช่นออกซิน จิบเบอเรลิน พวกนี้นะครับออกมาอยู่ใน ฮอร์โมนพืชธรรมชาติ แล้วก็มาผสมน้ำฉีดพืชผัก ในตอนเช้าพืชผักก็จะ รับเอาฮอร์โมนเหล่านี้เข้าไปช่วยเร่งการเจริญเติบโต ฉะนั้น ช่วงนี้เราก็จะมาทำ ฮอร์โมนธรรมชาติ ซึ่งที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือน้ำหมักชีวภาพนั่นเอง น้ำหมักชีวภาพจริงๆแล้วก็มีอยู่หลายสูตร นะครับอย่างเช่นสูตร ที่เราใช้กันโดยทั่วไป ก็อย่างเช่น น้ำหมักจากพืชสีเขียว ก็คือเศษ พืชผักสีเขียว ที่โตไว เช่นผักบุ้งผักกวางตุ้ง ผักคะน้า พวกนี้เป็นผักพืชสีเขียวที่โตไว เราก็นำวัสดุเหล่านี้เนี่ย มาหมักกับกากน้ำตาล ก็จะได้ ฮอร์โมนพืชชนิดที่จะเร่งการเจริญเติบโตทางใบ เราก็จะใช้ฉีดพ่นในช่วงที่ พืชกำลังจะเจอ แตกใบแตกยอด แตกราก นะครับอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มแรก ชนิดที่สองก็คือฮอร์โมน ที่เร่งการเจริญเติบโตทางผล ทางดอก เราก็จะใช้ผลไม้ ผลไม้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นผลไม้สุก ที่โตไวให้ผลไวอย่างเช่นกล้วยกล้วยสุก มะละกอสุก ฟักทองพวกนี้ ก็จะเป็นผลไม้ที่เจริญเติบโตได้ไวมีฮอร์โมนชนิดที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตทั้งดอกทั้งผล โดยนำมาหมักกับกากน้ำตาล กากน้ำตาลหรือโมลาด หรือถ้าใครจะใช้ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลกรวดน้ำตาลไม่ฟอกสีก็สามารถใช้ทำได้ นะครับ วิธีการหมัก โดยทั่วไปหลักการทั่วๆไปก็คือการเอา วัตถุดิบสามส่วน หมักกับกากน้ำตาลหนึ่งส่วน อาจจะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ด้วยก็ได้ หรือไม่เติมก็ได้โดยให้กระบวนการหมักนั้นเป็นเป็นกระบวนการเก็บ จุลินทรีย์จากธรรมชาติ นะครับ แล้วก็หมักไว้ในภาชนะที่มีฝาปิด หมักไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน หรือนานกว่านั้นก็ได้ ก็จะได้ของเหลวที่เป็นสีน้ำตาล แบบนี้ นะครับ นำเอาไปผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อย อย่างเจือจาง แล้วใช้ฉีดพ่นพืชผัก สองวันถึงสามวันครั้ง โดยจะฉีดพ่นในช่วงตอนเช้า ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมมากที่สุด เพื่อให้พืช ในช่วงที่เปิดปากใบนั้นรับเอาฮอร์โมนธรรมชาติ เข้าไปใช้ประโยชน์ไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตทั้งดอก ทั้งผลทั้งใบ นะครับ จริงๆแล้วฮอร์โมนยังมีอีกหลายชนิด ที่ช่วยในการเจริญเติบโตอย่างตัวอย่างเช่นอันนี้จะเป็นฮอร์โมนนมสด ที่ทาง สวนผักบ้านคุณตาแล้วก็ชุมชนนิเวศสันติวนาเราใช้สำหรับ ในการ ปลูก กล้าผัก กับผักชนิดกินใบ จริงๆแล้วฮอร์โมน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนั้นมีอยู่หลายชนิด นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในการหมัก อย่างอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจที่ทาง สวนผักบ้านคุณตาแล้วก็ชุมชนนิเวศสันติวนาใช้เป็นประจำก็คือฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนนมสดก็คือฮอร์โมนที่ ทำขึ้นจาก นม นมจืด แล้วก็นมเปรี้ยว ซึ่งนมเปรี้ยวนี้ก็คือ แหล่งของจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัว แล้วก็ กลายไปเป็นฮอร์โมนนมสด โดยฮอร์โมนนมสดนี้เราก็จะผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปใช้ฉีดพ่น ต้นกล้า หรือพืชผักสลัดผักกินใบ ผักก็เจริญเติบโตได้ดี ฉะนั้น การทำฮอร์โมนธรรมชาติหรือน้ำหมักชีวภาพก็คือการนำวัตถุดิบชนิดต่างๆที่มีสรรพคุณ ในการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ มีสรรพคุณในการ ให้ฮอร์โมนพืช มีสรรพคุณในการ ให้ธาตุอาหารบ้างแต่ไม่มาก รวมทั้งถ้าเรานำเอาสมุนไพรมา หมักเราก็จะได้สารสำคัญที่มีสรรพคุณในการ ป้องกันและ กำจัดศัตรูพืชหรือแมลงศัตรูพืช นะครับ ฉะนั้นเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำซึ่งวันนี้เราจะทำ ฮอร์โมนสามชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือการฮอร์โมน ก็คือน้ำหมักชีวภาพจากพืชสีเขียว ชนิดที่สองก็คือการทำฮอร์โมนผลไม้ และชนิดที่สามก็คือการทำ ฮอร์โมนนมสด คือการเอาเศษพืชสีเขียว ที่มีอยู่ในสวนนะครับ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณสักสองนิ้ว ให้ได้น้ำหนักประมาณสามกิโล
อ๋ออันนี้ยังหวานอยู่
เนี่ยไปดูดูมันตกอีกแล้ว
ตกมาแล้วลูกหนึ่งตาตาเก็บไว้ให้แล้ว แต่ว่า จะมาทำที่ ไหนขอมาชิ้นหนึ่งสิ แสดงว่าอยากกินข้าว
กากน้ำตาล
ครับผม เทลงไปครับ นี่ที่เราแบ่งสองส่วน เหลือไว้ครึ่งนึง มา ให้มันเข้ากัน คลุกในกระมังเนี่ยคลุกง่ายกว่า พอคลุกเข้าแล้วก็ใส่ถัง
อันนี้อะไรอ๋ออันใหม่ใช่ไหม ทำแบบเดียวกัน อันนี้ก็ขั้นตอนเหมือนกันจ้ะ
ครับแล้ว แมลงวันมันเข้าไปไข่ แล้วก็มันจะทำให้มันเสีย แล้วก็เกี่ยวไว้ที่ไว้ วันที่สิบห้า เดือนหก
อืมเดือนหก ลองชั่งดูเอามะละกอให้หมดไปเลย สองโลหนึ่งขีดอันนี้ก็โลหนึ่งอะใส่ไปโลหนึ่ง ตัดโลหนึ่ง
ชาทั้งหมดเลยเดียว ได้ไปสับ
ได้แล้วนะสามโล
ข้าวหมอไม่สามโล เหมือนเดิมครับ กากน้ำตาลลงหนึ่ง ล่าลง สิบห้า หกศูนย์หก หกสี่
ส่วนประกอบของฮอร์โมนนมสดก็จะมีนมนมจืด สองกล่อง แล้วก็นมเปรี้ยว ครึ่งขวด นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อน นะครับแล้วก็ขวดพลาสติก ที่มีฝาปิดนะครับขั้นตอนแรกเราก็ เอานม นมจืดใส่ไปในขวดก่อนนะครับ สองกล่องนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงนะครับ แล้วก็เขย่าให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็ใส่นมเปรี้ยว ครึ่งขวด ก็ปิดฝานะครับ เขย่า แล้วก็เขียนไว้ ทิ้งไว้เจ็ดวันในระหว่างนี้ต้องเปิดฝา เพื่อระบายก๊าซวันละครั้ง ครับ โดยที่แต่ละวันก็ต้องเขย่าขวดวันละครั้งอย่างน้อย แล้วก็ คลายฝา พอเจ็ดวันก็จะได้ ฮอร์โมนนมสด เวลาจะใช้งาน ก็ ใช้หนึ่งต่อห้าร้อย ครับก็คืออย่างมุติอันนี้น้ำหนึ่งลิตร ก็ใช้ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนแกง ก็พอนะครับก็สามารถไปฉีดพ่น ผักสลัดหรือก้าผักได้ตอนเช้า ก่อนแปดโมง นะครับ ผักก็จะเจริญเติบโต งามได้ดีนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการทำ น้ำหมักชนิดต่างๆอีน้ำหมักเนี่ยสำหรับคนปลูกผักอินทรีย์ในปัจจุบันก็กลายเป็นเทคนิควิธีที่มีความสำคัญเพราะมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปลูกผักให้มีคุณสมบัติประสิทธิภาพที่ดีขึ้น พืชผักเจริญเติบโตได้เร็วมีคุณภาพดีเพิ่มผลผลิต สำหรับการที่เราจะปลูกผัก เพื่อการบริโภคเอง แต่สำหรับคนที่จะทำเอาวิธีเอาวิธีการปลูกผักแบบนี้ไปปลูกผักเป็นอาชีพก็สามารถทำได้ หลักการก็เป็นหลักการเดียวกัน ก็คือการคำนึงถึง ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งธาตุอาหารให้กับพืชผัก ผักได้น้ำอย่างเพียงพอ อย่างน้อยวันละสองครั้งและได้ได้รับแสงแดดที่พอเพียง แสงแดดก็ควรจะได้รับแสงแดดวันละอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง แล้วก็เสริมด้วย น้ำหมักชีวภาพหรือฮอร์โมนพืชแบบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนจากพืชสีเขียว ที่ ผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อย ฉีดพ่น ตั้งแต่หลังจากย้ายกล้าลง ลงดินปลูก แล้วก็ทุกๆสามวันก็ผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อยฉีดพ่นไปเรื่อยๆ จนเก็บเกี่ยว สำหรับพืชผักที่กินผล ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะเขือเทศถั่วฝักยาวบวบ เราจะใช้น้ำหมักจากผลไม้ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าร้อยเหมือนกัน หลังจากพืชเริ่มติดดอกแล้วเราก็จะใช้น้ำหมักผลไม้ผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อยฉีดพ่น ก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผล ทุกๆสามวันเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับฮอร์โมนนมสด ก็จะใช้สำหรับ การ บำรุงต้นกล้าผัก สามารถฉีดพ่นได้ วันเว้นวันหรือสามวันครั้ง หรือจะพุก ใช้ฉีดพ่น ให้ฮอร์โมนทางใบสำหรับพืชผัก พวกผักสลัด ก็จะทำให้ผักสลัดเติบโต แล้วก็มีรสชาติอร่อย อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนนมสด ซึ่งจริงๆแล้ว ฮอร์โมนยังมีอีกหลายชนิดอย่างเช่น น้ำหมักปลา นะครับ น้ำหมักจากวัตถุดิบอื่นๆรวมทั้งน้ำหมักจากพืชสมุนไพร ที่ใช้ในการ ป้องกันและกำจัดศัตรูพืช พวกแมลงศัตรูพืชหรือโรคพืชต่างๆก็โดยการนำเอาวัตถุดิบที่มีสรรพคุณในการป้องกันและกำจัดแมลง มาหมักกับ กากน้ำตาลในอัตราส่วนสามต่อหนึ่ง ในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังจากนั้นก็เอาน้ำหมักเหล่านี้ มา ผสมน้ำหนึ่งต่อห้าร้อยฉีดพ่น วันเว้นวันหรือทุกๆสามวัน ก็จะช่วยป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิค ที่ ทั้งการปลูกผักสำหรับกินเองและการปลูกผักสำหรับ เพื่อการจำหน่ายก็สามารถทำได้ ในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน ก็ ทุกคนก็ได้รับผลกระทบ ทั้งในเชิง การทำมาหากินและในเชิง การดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวัน อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นช่วงที่เราไม่มีรายได้การลดรายจ่ายจึงเป็นสิ่งสำคัญการลดรายจ่าย ในเรื่องอาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญพื้นฐานที่ทุกคนควรจะ ทำ ในสถานการณ์ที่เป็นโควิดแบบนี้การปลูกผัก ผักเป็นอาหารที่สำคัญของคนไทย การปลูกผัก ปลอดสารเคมี โดยวิธีการที่ไม่ยุ่งยาก สามารถทำได้ง่ายกันทุกคน เป็นส่วนที่จะสามารถส่งเสริมทำให้ ทุกคนนั้นมี ความสามารถในการพึ่งเพพึ่งพาตนเองในช่วงสถานการณ์ วิกฤตแบบนี้ มีอาหารที่ปลอดภัย มีอาหารที่เพียงพอและมีคุณภาพ บริโภค ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นอกจากนั้น ถ้ามีพื้นที่มากพอ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่หลายคนอาจจะต้องตกงาน หรือถูกลดเวลาการทำงานทำให้เรามีเวลาว่าง เราจะสามารถนำเอาวิชาความรู้เหล่านี้ ไปทำการผลิต พืชผักปลอดสารเคมี สำหรับจำหน่ายได้ก็จะทำให้เรา มีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนั้นยังเป็นการแบ่งปันอาหารที่มีคุณภาพ ปลอดภัย ให้กับคนในสังคมที่เจอสถานการณ์แบบเดียวกัน ฉะนั้นหวังว่า ความรู้และวิธีการเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผัก อินทรีย์ปลอดสารเคมี อย่างง่ายๆแบบนี้ ก็จะทำให้ทุกคนนั้น กลับไปทำ เพิ่มศักยภาพเพิ่มความสามารถและต่อยอดไปเรื่อยๆนอกจากที่จะสามารถสร้างความสามารถในการพึ่งพาตนเองแล้ว ในอนาคต อาจจะสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้ เพราะอาหารปลอดภัย ผักปลอดสารเคมีผักอินทรีย์เป็นที่ต้องการของตลาด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ